กระเพาะปลาทำไมถึงราคาแพงครับอาจารย์
ค่านิยมไง
ใช่แล้ว
คุณพร้อมจ่ายอ่ะ นึกออกปะมีคนพร้อมจ่ายอ่ะ มันก็ทำให้มีราคาแน่นอน อันนี้มีราคานี้มีราคานี้ไม่มีคนจ่ายมันก็เรื่องจริงเนาะเหมือนกันเนาะ เรื่องนี้มันสำคัญนะเรื่องเป็นเรื่องสำคัญนะ คือมีคนพร้อมจ่ายอ่ะ ถ้าคุณเล่น อยู่คนเดียวไม่มีคนซื้อต่อมันก็ลำบากนะถูกไหมอืม นั่นแหละ คุณจะเล่นอยู่คนเดียวไม่ได้มันต้องมีมาตรฐานค่านิยมที่มาตรฐานแล้วก็มีตลาดรองรับจริงๆด้วย เนาะวันนี้ผมเปรียบเทียบไปผมก็เหมือนกับ อืม ผมเป็นลงอยู่เมืองจันทร์งี้แล้วกัน ผมเปิดรับซื้อผลไม้ทุกประเภทอะ เนาะมีราคากลาง เนาะแล้วก็เปิดขาย ปีกเป็นกิโลได้ เราเปรียบเทียบนะให้ฟัง แต่ถ้าเกิดมันไม่มีคนมากินทุเรียนแล้วอ่ะ ถูกไหม ราคามันก็ต้องตก ถ้าทุกทุกคนมีในลงมันมีขายทุเรียนกันหมดอ่ะนึกออกปะ ทุเรียนกิโลนึงเท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบบาทบางคนบอกเฮ้ยผมมีราคาแปดสิบบาทผมจะขายร้อยยี่สิบได้ไหม ผมจะขายได้แต่ผมต้องคัดเกรด นะภูต้องเป้งๆนะคุณภาพต้องดีๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะปรับราคาได้นะเหมือนกันการตลาดเหมือนกันถ้าวันนี้คุณบอกเล่น แต่คุณไม่ซื้อ อันนั้นคือคุณไม่สมบูรณ์นะ เล่นแต่ไม่มีคนซื้อตลาดไม่มีการซื้อขายมันก็ไม่สมบูรณ์นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่สำคัญเลยนะครับเนาะ การที่จะเปลี่ยนแปลงตลาดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นะครับเหมือนกับคนที่มาไลฟ์อ่ะพระแบบนี้โอ้โห องค์นี้องค์นี้สร้าง นะพระแบบนี้เป็นพระสมเด็จโตพระองค์นี้เป็นยอดนิยม คุณพูดได้หมดอ่ะแต่คุณไม่ซื้ออ่ะ ฐานฐานชั้นนี้มันก็จบไปมันมันปฏิสัมพันธ์ออกมาเป็นรูปแบบที่ชัดเจนไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญจริงๆเขาเรียกกลไกตลาด นะครับมีการรองรับของลูกค้าจริงๆนะแล้วก็มีการซื้อขายเป็นมือจริงคุณจะบอกเล่นเท่าไหร่ก็ได้มันพูดได้หมดอ่ะแต่สุดท้ายมันซื้อขายไม่ได้จริงอ่ะมันก็จบ ทุกอย่างก็จบ ก็เหมือนกับคนบอกเฮ้ยผมมีทองแท้นะผมไปขายร้านทองที่ไหนก็ได้มีคนรับซื้อไงถูกไหมเพราะนั้น ช่องว่างส่วนต่างๆอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะขอให้แท้ขอให้ดีมันก็ทำงานได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อธิบายให้พี่ฟังนะพี่อะไรนะ
พี่เคน
นะพี่เคนนะ
กิม
ส่วนใหญ่อันนี้ไม่ได้
จี กิมจีโลเท่าไหร่ครับ กิมจีโลเท่าไหร่ครับ
กิมจีเนี่ยมีตัวผู้ตัวเมียนะถ้าตัวผู้เนี่ย เอาเริ่มต้นที่สามสิบล้านนะนะสามสิบถึงสี่สิบล้านได้ นะดูขนาดด้วยแล้วก็ดูค่าความสมบูรณ์หนวดดีไหมอะไรดีไหมนะครับ ยังไม่ได้นะนี่นะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ ไปคุณอาดันให้ผม
กิมจีนะคะ เริ่มต้นที่สามสิบล้านนะคะ ตัวผู้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าตัวเมียก็ถูกลง